โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องเวิร์กนะครับ MT07 นะครับผม <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง R7 กันดีกว่า ไหนๆน้องก็ใช้ MT07 อยู่ ผมก็เคยใช้ 07 เหมือนกัน นะครับ โอเคเราจะมาพูดถึง R7 กันว่า น้องเวิร์กเนี่ยมีแบบว่าได้ขี่คันนี้มาแล้วอ่ะน้องเวิร์กคิดว่ามันจะแตกต่างกันไหม
มันไม่น่าแตกต่างอะน่าจะดึงเหมือนกันนะ
ใช่ไหมน่าจะเดิมเหมือนกัน แต่ สำหรับพี่นะ ที่พี่ว่าตัวใหม่มันดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ต้องพูดว่า
R7 ดีกว่า
R7 ดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็คือ slipper clutch
ใช่
ที่ใส่มากับเครื่องยนต์นะครับ
ใช่
ซึ่งมันช่วยเพราะว่าคันเนี้ย engine brake มันเยอะมาก
ใช่
เวลาเรา change เกียร์ลงอย่างเงี้ยมันไม่มี slipper clutch มันหน้าทิ่มแรงมาก
มันเหมือนรถล็อกอะไรแบบ
เออมันจะเหมือนมันล้อมันจะล็อกด้วยนะครับ ถ้าไม่มี slipper clutch ก็ เวิร์กแบบว่าเพิ่งออกรถมาไม่กี่เดือนรู้สึกเสียดายไหม
เสียดายนะไม่รู้ว่ามันจะมาปีนี้
ไม่รู้ใช่ไหมมันจะมาปีนี้ แล้วแบบ เวิร์กคิดว่าแบบว่า ถ้าได้ลองเนี่ย เวิร์กว่ามันรู้สึกว่ามันจะแตกต่างไหมกับ สิ่งต่างๆเลย
ถ้าจะเป็นพวกถัง body frame อันนี้เพราะว่า อันเนี้ยเวลาหนีบมันจะไม่ค่อยกระชับมาก
ใช่ใช่ body มันจะเปลี่ยนไป ด้วยถังน้ำมันเราจะ keep ถังน้ำมันแบบใหม่ <laughs> แล้วก็พี่ว่ามันจะวิ่งได้ทะลุลมได้ดีกว่า naked แน่นอน
ใช่ลู่ลมได้ดีกว่า
ใช่ลู่ลมกว่า แล้วก็
อืม
ตัวระบบเบรกอะตรงเนี้ย เปลี่ยนให้เป็น Brembo มา
Brembo แบบกระปุก
เออ
อันนี้ก็ Brembo แบบอันนี้แต่เป็น
อันนี้ก็ Brembo เป็นกระปุก
ตู้ปลาเออเป็นตู้ปลา
เออเป็นตู้ปลา
อะไรอีก
แต่แบบ อะไรก็ยังคล้ายกันอยู่เนาะล้อ
ใช่
นะล้อตัวเครื่อง
ล้อ
ตัวเดียวกันแค่ปรับเปลี่ยนใหม่นิดๆหน่อยๆ
ใช่เพราะว่าต้องให้
minor change เขาเรียก minor change
ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ด้วย
เออใช่ใช่ แล้วก็ quick shifter อีกหนึ่งอย่างเลยที่ เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับ quick shifter ตัวนี้ก็
อืม
ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว R7 เนี่ยมีให้ซื้อเพิ่มแน่นอน ซึ่งผมว่าน่าจะใส่กับ MT ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกันเกียร์โยง
อืม เกียร์ยงสูงกว่านะ
เกียร์โยงสูงกว่า แต่ทุกอย่างคล้ายกันหมด ถ้าเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็โค้งต่างๆตรงเนี้ยก็ยังเหมือนกันอยู่ แค่เปลี่ยนเป็นมุมสปอร์ต
แบบ full fairing
full fairing sport นะครับ แล้วไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าปี 2021 เนาะ
ใช่ใช่
ไฟหน้าปี 2021 ที่มีตรงกลางอยู่นี้ แล้วก็จะทำไฟ Daylight LED LCD ใหม่ ข้างๆนะครับแล้ว
แต่ไม่มี ram air ด้วย
ใช่แต่ไม่มี ram air นะ เป็น
ดูใต้เบาะ
พี่ว่า ที่ว่าตัวใหม่อ่ะมันน่าจะออกข้างมาเป่าทางนี้มากกว่า
ผม
มันน่าจะแฉกออกเป็นสองฝั่ง ให้ลมผ่านไประบายฝั่งขวาและฝั่งซ้ายมากกว่า ที่พี่คิดนะ อันนี้คือยังไม่ได้เห็นตัวจริงข้างใน ram air มันเป็นยังไง
แต่ของผมมันดูดใต้เบาะเดี๋ยวตรงนี้เลย
อันนี้มันดูดใต้เบาะ นี่จะเป็นเครื่อง CP2
ดูนะ
CP2 แน่นอนว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ยืนยันออกมาแล้วนะว่าเป็น CP2 นะ ไม่ใช่เครื่อง2สูบธรรมดา อย่างที่ทุกคนคิด ก็คือมันคือโครงสร้างของตัวเนี้ยแค่เปลี่ยนท้าย เปลี่ยนหน้า เปลี่ยน fairing ใหม่เกือบหมด แล้วเปลี่ยนหน้าจอเนาะหน้าจอให้คล้ายกับ R1 ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น มาต่อกัน นี่ก็จะเป็นกุญแจตัวของปี 2019 ซึ่งเนี่ยที่พี่ดูแล้วนะ สเปคอเมริกาจะเป็นกุญแจธรรมดา
ใช่
แต่ที่ไทยเนี่ยต้องเป็นตัวนี้แน่นอน เพราะว่ารถจะหายง่าย ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดานะ โอ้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 
แย่เข้าไปมันจะมีมุมอยู่
แย่ผิดแย่ผิดทาง เฮ้ย
เอาแย่ไปไม่ได้
ของปลอมแน่เลยเนี่ย ของปลอมอ่ะ อันนี้ก็หน้าจอของมัน อันนี้เป็นหน้าจอ MT เนาะ เราจะเอามาเทียบไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวใหม่มันเป็นเหมือน R1 เลย แล้วก็เสียงท่อ ทุกคนต้องถามหาแน่นอนว่าจะเป็นเสียงไง
เสียงท่อกับตัวใหม่ตัวเก่าไม่เหมือนกันนะ
ตัวใหม่
ตัวใหม่จะออกทุ้มๆกว่า
อันนี้ตัว ตัวใหม่จะมีพักมาพักอีกชั้นหนึ่ง เสียงมันจะดูทุ้มกว่า ตัวนี้จะไม่มีเนาะ ตัวนี้เป็นยิงตรงเลย
ตรงแล้วพัก
เนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่
ข้างล่าง
2021 ของผมอะ่ะ จะมีว่าพักอยู่ตรงนี้ เป็นอีกชั้นหนึ่ง เสียงมันจะดูแบบ กระหึ่มแบบดีกว่านี้
อันนี้ หลายๆคนอาจจะรู้หลายๆคนยังไม่รู้นะ swing arm มันสองฝั่งมันไม่เหมือนกัน
หลายคนอาจจะรู้ swing arm สองฝั่งไม่เหมือนกัน แล้วก็โช้คหน้า ลืมพูดถึงโช้คหน้ากับโช้คหลัง
หน้าเป็น upside down แล้ว
โช้คหน้าเป็น upside down ตัวใหม่นะเดี๋ยวแปะรูปให้ดู upside down ของคายาบ้า 41 มิล นะครับ
ตัวปั๊มเบรก
อันนี้เป็น telescopic เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นของคายาบ้า หน้าก็คายาบ้า หลังก็คายาบ้า เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ทั้งคู่เลย อันนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไร ตัวนี้ของอันหลังอันเนี้ยเบิร์กรู้ไหมว่าของอะไร
ไม่รู้ไม่แน่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยสังเกตกันเนาะ จะสนใจข้างหน้าก่อนเนี่ยส่วนปรับมันก็จะปรับอยู่นี่
ปรับได้เซ็ต
ปรับได้
แข็งตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นความแข็ง
ใช่ใช่ ใช่ปะ
ใช่น่าจะเป็นความแข็ง
ที่ว่าอะไรเซตฝั่งนี้แหละ
อันนี้ไม่รู้อะไรบาระเอ้ยไหม
อันเนี้ยตอนนั้นแหละ
rebound อันนี้ rebound อะ
น่าจะใช่
ไปอ่านคู่มือมา
โอเคเราก็พูดถึงประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเอาไปเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น naked แต่ทุกอย่างคล้ายๆกันเกือบหมด
เกือบ
เกือบหมด แค่ เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนอะไรองศาใหม่
ตัวรถมันดูยาวอ่ะ
ตัวรถมันจะดูยาวแล้วก็ดูใหญ่ดูสปอร์ตกว่าเดิมอะ แต่สิ่งที่ดีแล้วที่เขาใส่มาคงเป็น slipper clutch กับโช้ค เพราะว่าโช้คตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าปรับเซตดีๆอะ แต่ไอตัว slipper clutch ต้องมีจริงๆ ถามเวิร์กได้เวิร์กมันซ้อนผมมาขากลับ
แทบจะไปนั่งเบาะเดียวกันแล้วแหละ
มันนั่งอยู่เนี่ย มันลงมาตรงเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การพูดคุยกันคนที่ขี่ MT เหมือนกัน พี่ว่า feeling มันจับไม่ยากหรอกเพราะว่าเราก็เคยขี่แถวนี้มาก่อน
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
มันเข้าไทยใช่ไหม
รอเข้าไทยเดี๋ยวหามาให้รีวิวแน่นอน เดี๋ยวได้มี test อยู่แล้วแหละ ดูแล้ว เพราะว่าคุยกับพี่หนุ่ยไปละพี่หนุ่ยว่ารอรถเข้าก่อน ต้องมีรถ test มาสักล็อตแหละให้เราได้ test
เราอยาก test ด้วยอ่ะ <laughs>
ไปลงชื่อ test เลย ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นตัวยางเปลี่ยนเป็น Bridgestone ด้วยนี่
ใช่ใช่ไม่ใช่
SS 22ตัวเดียวกันกับ ZX6R
จะเป็น สปอร์ตกว่าเดิม
ใช่ มันจะเปลี่ยนจะเป็นยางสปอร์ตด้วย แต่จริงๆ ยางมิชลินตัวไอปี 2021 ที่ใส่มารถ5ก็ พลิกโค้งง่ายอยู่นะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลอง แต่ได้ลองแล้วรู้สึกว่าก็ยังกดไม่ค่อยมากเท่าตัวรถ5อันนี้มันรถ4มั้งถ้าจำไม่ผิด
ต้องไปเปลี่ยนยาง
รถ 3หรือรถ 4นี่แหละ เพราะมันเป็นยางนางฝน
ใช่อยากไปใส่ไอ้ ไดอาโบลอโต้ทู
อ่าฮะ
อืม
เอาไป turn ยางยังใหม่อยู่เลย
เห็นเขาบอกว่าพลิกโค้งง่าย
นี่ แล้วปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มดาว
แต่เป็นไอ้นี่แบบเรเลียน
radial mount
อ่า
ยังไงมันก็หนึบอยู่ดีอะ เพราะว่ายิ่งเป็นตัว Brembo แถมมาให้ด้วย แล้วจานก็เปลี่ยนใหม่
ชานจะเป็นวงกลมใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมนะ แต่ของตัวปี 2021 ที่เป็น MT มัน 260 กว่ามิล
เนี่ยอยากเปลี่ยนละอยากไปใส่วงกลม
เอาไปแปลงใส่ตัวใหม่เนาะ
อืม
โอเค มีอะไรอีกไหมที่เราจะลืมกันในวันนี้ คงไม่น่าจะลืมอะไรแล้วมั้ง
อ่าก็เปลี่ยนไฟ
เพราะว่ามันก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโครงหน้าใหม่ เปลี่ยนข้างๆ แล้วก็พูดถึงเสียงท่อ แล้วก็
ใช่
ดิสเบรกต่างๆนะครับ แล้วก็โช้คที่เปลี่ยนใหม่ แล้วก็หน้าจอ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ท้ายที่เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยว เรารอดูรถจริงดีกว่าเนาะ ปีหน้าน่าจะปีหน้า เห็นเขาบอกว่าน่าจะเข้าธันวา
โอ้สิ้นปีเลย
ก็ใช่ น่าจะเข้ามาสิ้นปีเหมือนพวก R6 R1 นะครับ แต่ R6 เนี่ย ถ้าพูดถึงก็คือยังมีขายอยู่ภายใน2ปีนี้มั้ง ถ้าจะไม่ผิด คงจะแบบว่าอีกครั้งหนึ่งก็คงไม่ได้เชน
ใช่เปลี่ยนใหม่
ปรับใหม่ ยูโร 7 ยูโร 8 แล้วมั้ง ยังไงคือ World Super Sport มันก็ยังคงครองแต้มได้เหมือนเดิมอ่ะมันก็เลยยังไม่ค่อยซีเรียสมากเนาะ ก็ยังไม่ค่อยน่า minor change เท่าไหร่มันยังสู้คู่แข่งได้เหมือนเดิม ส่วน0 R7 อ่ะ มันน่าจะได้มาเป็นแข่งเวอร์ชัน2สูบมากกว่า
ใช่พวก
แข่ง
ดาว650นะ
มันจะแข่งแบบว่า twin ในโมโตอเมริกาก็ได้นะ รอชม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การพูดคุยกับน้องเวิร์กหาน้องเวิร์กมาปิดคลิปหน่อย
ปิดว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
มันเขินกล้องมันไปยืนด้านหลังก็เลยไล่มันมาข้างหน้านะครับ
ผมเป็นคนไม่ออกกล้องไงผมเป็นคนอยู่แต่เบื้องหลัง
อ๋อแต่มึงถ่ายกูมึง กูก็เขินเหมือนกันนะ
<laughs> เวลาโดนถ่ายนี่ไงความรู้สึก
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า R7 เนาะ ประมาณสิ้นปีนี้
รอเข้าไทยอยากรู้ราคาเหมือนกันว่าเท่าไหร่
<laughs> ราคานี่ตอนแรกก็น่าจะอยู่ประมาณประมาณ 320,000
เขาบอก 320,000เข้าไทยน่าจะ
329,000น่าจะอยู่35
35ไม่เกินนะ
ประมาณนี้ เกือบลืมราคาเลย เดี๋ยวรอดูดีกว่าราคาแน่ชัดบวกกับ quickshifter ด้วยน่าจะอยู่ประมาณ 15,000 20,000
อยากเอามาใส่เลยเนี่ย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ